ครับ สวัสดีครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะไปดูนะครับ เมล็ดพันธุ์นะครับของหน่อไม้ฝรั่งที่ผมนำมาเพาะ นะครับ ซึ่ง ต้นพันธุ์เหล่านี้นะครับ ได้มาจากเมล็ดพันธุ์นะครับ ที่อยู่ใน แปลงนะครับ ซึ่งเป็นแม่พันธุ์ของเรานะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่ๆน้องๆนะครับ ไปดูนะครับเมล็ดพันธุ์นะครับที่ผมนำมาเพาะ นะครับ ว่าผมเก็บเมล็ดพันธุ์ยังไงนะครับ แล้วก็ ต้นพันธุ์ของเรานะครับ ซึ่งเป็นหน่อไม้ฝรั่งนะครับ ให้เมล็ดพันธุ์เยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามกันมาเลยครับผม โอเคครับ วันนี้เป็นคลิปพิเศษนะครับ ที่จะพาไปเก็บ เมล็ดนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับของเรา ครับ ซึ่งเป็นต้นพันธุ์นะครับที่เราได้มาจากน้องนะครับ ครับตามมาเลยครับผม โอ้บรรยากาศ นะครับ ให้ดูบรรยากาศโดยรอบตอนเช้าครับ โอ้นี่ต้นตาลครับ ซึ่งผมชอบมากนะครับต้นนี้ เกือบโดนตัดมาหลายครั้ง แต่ผมบอกไม่อยากให้ตัดนะครับ โอเคครับ โอ้ต้นเล็ก ๆ นี้ก็มีครับ เนี่ยครับต้นเล็กๆนี้ก็เริ่มมีเมล็ดแล้ว ครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพามาดูต้นแม่พันธุ์ของเราครับผม โอ้อันนี้ครับ เนี่ยครับ กำลังออกหน่อด้วย แล้วก็มีนะครับเมล็ด มีเมล็ดด้วย แต่ยังเก็บไม่ได้ครับ ผมจะเก็บเฉพาะที่เป็นสีส้มนะครับ ตามมาครับ จะมีต้นพันธุ์นะครับ อยู่ เมื่อวานนี้ผมก็เก็บเมล็ดพันธุ์ไปแล้วนะครับ ก็ได้เยอะทีเดียวครับอ๋อนี่ครับต้นนี้ครับที่ผมจะเก็บครับ นี่เลยครับ เก็บเอาไปบ่มนะครับ ให้มันสุกปกติก็เป็นสีแดง นะครับ แต่นี้ผมจะเก็บแล้วก็บ่มให้เขาสุกนะครับ ต้นนี้เยอะมากครับนี่ครับ เมื่อวานเก็บได้ครับ ก็เก็บได้ประมาณนี้เลยครับ นี่คือ เมล็ดพันธุ์ของเรานะครับ ซึ่งเราก็ จะนำไปบ่มให้เป็น สีส้มครับ แบบนี้ครับ ครับ แล้วเราก็ จะเอาลง แปลงนะครับ มาดูกันครับ เนี่ยครับ เราก็จะเก็บเมล็ดพันธุ์เหล่านี้ครับ เก็บเลยครับ สีแบบนี้สามารถเก็บได้ นะครับ เอาไปบ่ม นะครับ เหมือนมะม่วงให้สุก นะครับ เพราะเราจะไม่รอให้เขา สุกบนต้นนะครับ เพราะว่า ก็เขาแก่จัดแล้วเราก็จะบ่มครับเนี่ย คลิปนี้ก็ จะพาพี่ๆน้องๆมาดูการเก็บเมล็ดพันธุ์ครับโอ้ต้นนี้เยอะครับ ต้นนี้เยอะมากครับ เราก็เก็บ เม็ดพันธุ์นะครับ เหล่านี้นะครับ ผมก็ไม่ได้เก็บตอนที่เขาสีแดงนะผมเก็บประมาณสีส้ม ออกน้ำตาลแบบนี้ฮะ ก็เก็บเขาครับ ถามว่าเยอะไหมเยอะครับต้นนี้เยอะมากครับดูครับเป็นเหมือน ลูกของเขาเนี่ยนะครับ ก็จะเหมือนมะยมเลยครับ แต่อันนี้ไม่ใช่มะยมนะครับเม็ดเขาก็เม็ดเล็กๆแบบนี้ครับ แต่เขาแบบเป็นพวงเต็มไปหมดเลยครับต้นนี้ถือว่าดกมากครับ ใน1เม็ดนี้นะครับหรือ1ผลเนี่ยครับ จะมี หน่อไม้ฝรั่งซึ่งอยู่ข้างในนะครับ เยอะครับอันนี้ผมจะเก็บเอาไปบ่มก่อนนะครับ บ่มให้สุก เป็นสีส้มหรือสีแดง นะครับส่วนใหญ่ก็สุกออกสีส้มนะครับ เก็บเลยครับเรานะครับมาเก็บเมล็ดพันธุ์เนี่ยครับ เยอะแล้วนะครับเนี่ย ครับ เป็นเมล็ดพันธุ์นะครับเนี่ยครับเดี๋ยวพอเขาสุกนะครับ ไม่ได้เอาแก๊สมาบ่มเหมือนกล้วยหรือว่า เหมือนมะม่วงนะครับอันนี้ก็บ่มแบบธรรมชาติก็คือปล่อยให้เขาค่อยๆเป็นสีส้มนะครับผม ครับเราจะไม่รอมาเก็บบนต้นให้เป็นสีส้มเพราะตอนนั้นเก็บแล้วมันก็จะเละนะครับ เนี่ยครับไปครับ ก็คือได้อายุเขาแล้วนะครับเราก็เก็บ ส่วนใหญ่แล้วนะครับเมล็ดพันธุ์ที่ผมเก็บเนี้ยก็ อายุก็ราวๆนะครับเกือบ จะ3เดือนนะครับเนี่ยต้นนี้ออก ก็เกือบจะ3เดือนนะครับ จริงๆแล้วตั้งแต่เขาออกดอกเลยนะครับเนี่ยครับดอกของเขาครับจะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับดอกของเขาครับถ้านับตั้งแต่เขาออกต้นจนถึงเป็นเม็ดแบบนั้นเลยนะครับก็จะใช้เวลาประมาณ เกือบ3เดือนครับกว่าเขาจะเป็นสีนี้นะครับก็ใช้เวลานานทีเดียวครับ เนี่ยครับผมเกือบ3เดือนนะครับ กว่าจะได้เม็ดแบบนี้นะครับผมแล้วก็ถ้าปล่อยให้สุกก็ โอ้โหนะครับน่าจะ3เดือนกว่าครับ สีเขาจึงจะกลายเป็นสี ส้มนะครับ แล้วเม็ดเขาก็จะสุกเวลาสุกก็เหมือนผลไม้ทั่วไปครับก็จะ เละๆนะครับแล้วก็มีเมล็ดครับแต่ผมจะไม่ นะครับ เก็บไว้จนขนาดนั้นนะครับเพราะว่ามีนกมีอะไรมา ครับกินแล้วก็มีสัตว์บางชนิดมากินเขาอยู่นะครับ เพราะว่าต้นเขาถ้าลูกดกขนาดนี้เขาก็ นะครับก็กินสารอาหารเยอะทีเดียวในการเลี้ยงนะครับแต่ตอนนี้ก็ เนี่ยครับ เมล็ดที่ได้ ครับผม ต้นนี้ถือว่าดกมากครับ เป็นต้นแรกนะครับที่ผมเห็นว่าดกมากทีเดียวครับ นี่ก็น่าจะประมาณ100-200 ลูกได้ครับเนี่ยครับ ก็จะเก็บแบบนี้เลยนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับ ที่มีหน่อไม้ฝรั่งนะครับ แล้วก็มีต้น เมล็ดพันธุ์แบบนี้นะครับ เราสามารถขยายพันธุ์ได้นะครับ จาก ต้นเดียวนะครับ เราสามารถขยายพันธุ์ได้เยอะเลยนะครับ แล้วเราก็ ครับ นำไปทดลองปลูกแบบที่ผมปลูกเนี่ยครับ ขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆครับ เราก็พึ่งพาตัวเอง ตอนแรกเราอาจจะ ต้องซื้อเขานะครับ ผมก็ซื้อจากน้องเขา ครับ เราไม่เคยเล่นหน่อไม้ฝรั่งเลยนะครับ แบบที่ออกเม็ดนะ ปกติผมที่เคยปลูกนะครับ ที่นำมาจากเชียงรายต้นแรกนั้นนะครับ ผมก็ซื้อมาต้นละ 35 บาทนะครับ ตอนนั้นเมื่อสมัย 10 ปีที่แล้วนะครับ แล้วเขาก็ไม่ได้มีเม็ด ดกแบบนี้นะครับ ก็ไม่ได้สนใจนะครับ เขาก็ เกิดไปจนอายุเขา นะครับ เขาก็ตายนะครับ แต่เราก็ได้กินหน่อไม้ฝรั่งตอนนั้นก็แต่พันธุ์นั้นหน่อใหญ่มากครับ ใช้ขี้เถ้าปลูก ครับ ถามว่าพันธุ์นี้หน่อใหญ่ไหมก็ใหญ่อยู่นะครับปานกลางนะ ครับผมก็เก็บแบบนี้แหละครับเมล็ดพันธุ์นะครับ เนี่ยครับเต็มเลยครับผม เราก็เก็บเอาไปบ่มเลยนะครับ บ่มเสร็จแล้วก็ เราก็จะได้ เมล็ดพันธุ์ นะครับ อยู่ในกระบะเล็กๆนี้ก็โอ้โหเพียบเลยครับผมนะครับ พี่ๆน้องๆก็ ลองดูครับ หาหน่อไม้ฝรั่งพื้นเมืองเรานี่แหละครับผมเราซื้อครั้งเดียวเราก็เพาะพันธุ์ขยายพันธุ์ครับผม เนี่ยฮะ หน่อไม้ฝรั่งเป็นอะไรที่ถามว่าปลูกยากไหมปลูกยากครับผมเอาใจยากไหมเอาใจยาก ในระดับหนึ่งถ้าเราไม่เข้าใจเขานะครับ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของพี่ๆน้องๆหรือว่า คนเราหรอกครับผมนะ เรารักเขาเราใส่ใจเขาเขาก็จะให้ผลผลิตเหมือนคนละมั้งครับเนี่ย ถ้าดูแลเขาดีๆเขาก็ให้ผลผลิตที่ดีครับผม ไม่ต่างกันนะครับ อันนี้ก็ ครับเก็บให้หมดเลยนะครับ ลูกเล็กลูกใหญ่เราไม่สนครับ เราเก็บเลยครับ เดี๋ยวเราจะไปบ่มนะครับ เพราะว่า อายุเขาก็ นั่นแหละครับ แล้วต้นเขาก็ นะครับ เมื่อเราเก็บลูกเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเขาก็จะออกหน่อใหม่ขึ้นมา เราก็จะปล่อยต้นใหม่นะครับ ต้นนี้ ไม่ไหวแล้วนะครับ แล้วก็ เขาก็จะต้อง ถูกตัดโค่นออกไปครับผม นี่ครับวิธีเก็บเมล็ดของผมนะครับ ซึ่งถามว่าถูกต้องไหมก็ไม่ถูกต้องนะครับ ไม่ถูกต้องนะครับ ต้องปล่อยให้เป็นสีแดงก่อนใช่ไหมครับ แต่ไม่ครับ ผมเคยทดลองปลูกแล้วครับ ถ้าเป็นเมล็ดแบบนี้ก็งอกเหมือนกันครับผมอัตราการงอกก็ดีทีเดียวครับ ผมก็ได้ทดลองมาแล้วครับว่าโอ้ถ้าสีประมาณเนี้ย เมล็ดพันธุ์ของเรานะครับ ที่หล่นลงดินแล้วก็ทำให้มันแตก ก็จะงอกนะครับ ต้นต่อมาเนี่ยข้างๆเนี้ยดอกเต็มเลยครับ ดอกเต็มเลยซึ่งก็จะเป็น นะครับ แม่พันธุ์ของเราต่อไปนะครับ เราก็ เนี่ยครับ ปกติก็ ทำแบบนี้เลยนะครับแต่ว่ามันก็ทำให้ต้นของเรา มันก็ได้รับกระทบกระเทือนเราก็ไม่ดึงแบบนั้นครับ ผมก็ค่อยๆเก็บ เนี่ยครับ เมล็ดพันธุ์ของเราก็ ประมาณนี้ครับ บางคนเนี่ยครับผม ไม่ต้องกลัวครับผมเรามีนะครับเราก็เก็บ เอาไป นะครับให้เขาไปบ่มนะครับบ่มไว้หรือไปผึ่งไว้ไปตากแดดไว้เดี๋ยวเขา ก็จะ ค่อยๆกลายเป็นสีส้มแล้วก็ เมล็ดก็จะเริ่มสุกนะครับข้างในก็จะสามารถ เห็นเมล็ดได้เดี๋ยวผมจะ ทำให้ดูว่าข้างในนะครับเม็ดเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็ประมาณมะม่วงหามเนาะเวลาไป มะม่วงที่เราแบบเวลาเราบ่มนะครับ มันก็สุกใช่ไหมครับแล้วก็เราสามารถใช้เมล็ดของเขาไปเพาะพันธุ์ได้นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับเราก็จะบ่ม นะครับ เนี่ยครับเราก็จะบ่มนะ นี่ครับเริ่มเป็นสีน้ำตาลแล้วครับเห็นไหมครับ มีสีน้ำตาลแล้วนะครับเมล็ดข้างในของมันเป็นไงอ่ะดูครับ นี่เลยครับเมล็ดข้างในครับเห็นไหมครับ เนี่ยฮะเมล็ดเขาโอ้ ก็จะเป็นสีแบบนี้ครับเมล็ด เดี๋ยวปรับโฟกัสกันครับเนี่ยครับเมล็ดเขา ครับ ก็จะมี2เม็ด3เม็ดบ้างนะครับ แต่เราก็จะบ่มไปให้เขาสุกก่อนเนี่ยครับเมล็ดเขา ครับ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็นะครับพาพี่ๆน้องๆมาดูนะครับ ครับวิธีเก็บเมล็ดพันธุ์นะครับ แล้วนี่ก็จะเป็นดอก ซึ่งก็จะเป็นต้นพันธุ์ของเราต่อไปนะครับผม มีเยอะไหมครับต้นอื่นมีไหมมีครับอ่ะมาดูครับเนี่ยครับ เนี่ยครับเม็ดเต็มเลยครับ ซึ่งเขาก็จะเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ต่อไปนะครับต้นนี้เห็นไหมครับ ก็มีครับผม อันนี้ก็คือหน่อไม้ฝรั่งพันธุ์พื้นเมืองของเรา เนี่ยครับดอกครับดอกของเขา ก็จะเป็นแบบนี้ครับอีกหน่อยเขาก็จะติดครับเนี่ยครับต้นนี้ นี่ครับผม นี่ครับมีดอกมีเมล็ด ครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้เราก็ มาเก็บนะครับ ผลของนะครับ หน่อไม้ฝรั่งนะครับผมไม่เคยชิมนะว่ารสชาติมันหวานไหมนะครับ แต่ว่าเอาแค่เมล็ดของเขาก็จะเอาไปบ่มนะครับให้เขา สุกเป็นสีส้มแล้วก็จะเอาเมล็ดเขาซึ่งอยู่ข้างในครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันด้วยการเก็บเมล็ดพันธุ์หน่อไม้ฝรั่งนะครับของเรานะครับผม สวัสดีครับ